แนะนำตัวหน่อยครับครู
สวัสดีครับ ผม ครูปรีชานะครับ คอกควายครูปรีชานะครับอยู่ บ้านหนองตะเคียนนะครับตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับ นะครับ
ครูปรีชานี่ นึกยังไงครับที่เรามาเลี้ยงควายหรืออยู่กับควายมาเนี่ยครับ
ก็จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายนะครับของผมก็คือ บรรพบุรุษนะครับก็คือตั้งแต่ปู่ย่านะครับ ท่านได้เลี้ยงควาย นะครับควายฝูงแล้วก็ มีการนำควายในฝูงอะให้กับชาวนาไปเช่า ไถนาครับ แล้วก็เลย มีความผูกพัน อยู่ตรงกับควายมาตลอดครับ
ตอนนี้นี่ วิธีการเลี้ยงของครูเนี่ยครับ วิธีเลี้ยงครูเลี้ยงยังไงครับ
ก็วิธีการเลี้ยงของคอก ครูปรีชานะครับก็คือ เลี้ยงแบบถ้าหน้า หน้าแล้งก็จะเลี้ยงแบบยืนลงเรือนโดยที่ผูก ตามเสาหรือตามหลักนะครับ แล้วก็จะมี อาหาร ก็คือฟางกับ หญ้าสดที่ตัดมาให้กินควบคู่กันไปนะครับแต่ไม่ได้ปล่อยเดินเหมือนไร่ทุ่ง แต่ถ้าเกิดหน้าฝนนะครับเมื่อ แปลงหญ้า สมบูรณ์เต็มที่แล้วเราถึงจะปล่อยได้เดินออกกำลังกายนะครับ
แล้ว ครูคิดยังไงครับว่า กับวงการควายเนี่ยที่เราเลี้ยงมาเนี่ย รู้สึกว่ามีประสบ ความสำเร็จไหมครับตอนนี้กับรายได้
ก็ จุดเริ่มแรกนะครับก็เลี้ยง เลี้ยงแบบควายเนื้อก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรก คือ นำควายเนื้อมาเลี้ยง แล้วก็ พยายามหา พ่อพันธุ์จากที่เป็นน้ำเชื้อมาผสมแต่ก็ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่า ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการผสมเทียมเนี่ย เยอะเพราะสาเหตุเกิดจากผสมไม่ติด จับสัตว์ไม่ตรง นะครับแล้วก็เลย คิดที่ว่า เราเนี่ยจะต้องหาพ่อควาย ที่ มีเหล่ากอพันธุกรรมดีๆเข้ามานะครับ ตอนนี้ยังไม่ทันหาพ่อควาย เข้ามาเลยนะครับก็ ควายชุดที่ผสมไม่ติดถูกขายออกไป แล้วก็ คัดควายพันธุกรรมดีๆเข้ามาใหม่นะครับ โดย จะเน้นตามหลักว่า จากการที่เข้าไปศึกษาจากฝูงท่านกำนันฝูงอาทิก อาทิกก็บอกว่าไอ้หนูเองไม่ต้องไป เอาควายที่มัน ใหญ่โต สูงสูงราคาแพงๆแล้วเองก็หาแม่ควายที่มัน อ่างๆลึกๆสูงสักร้อยสี่สิบกว่าๆเนี่ยแล้วก็หลังนมดีๆให้ลูกดีๆเนี่ยแล้วเราก็เอาพ่อดีๆใส่เดี๋ยวเราจะได้ลูกควายใหญ่เอง ครับจุดตรงนั้นก็ นำหลักการตรงนั้นมาใช้นะครับ ก็เลยพยายาม เข้าหาติ๊ก เข้าหาอบต.ฤทธิ์ เพื่อ จะขอแบ่งซื้อลูกควายเขาตอนสมัยนั้นก็ ไม่ อาติ๊กยังไม่มียังไม่มีตัวแบ่งให้แต่บอกขอจองได้ไหม ก็เลยจองอาติ๊กได้ตัวผู้มาตัวหนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ ไปทางบ้านอบต.ฤทธิ์ อบต.ฤทธิ์ขอจองได้ไหมอบต.ฤทธิ์ก็บอกยังไม่มี ก็เลยได้ของอาติ๊กมาตัวหนึ่งตัวผู้แล้วก็เอามาใช้ ผสมแม่พันธุ์ในคอกที่ได้เข้ามาใหม่ นะครับ
ตัวนั้นชื่ออะไรครับพี่
ตัวนั้น ชื่อเจ้าเงินครับ เจ้าเงินแล้วตัวนั้นพอ เอามาใช้ทำพ่อแล้ว มาอีกระยะหนึ่ง มีคนมาขอซื้อก็หลวงพ่อหนุ่ยที่วัดดงยางดงยางพิจิตร ก็มาขอซื้อ เอาไปทำพ่อพันธุ์ก็เลยถูกการขายไปตอนสมัยนั้นขายให้หลวงพ่อไปก็แสนหนึ่งก็ถือว่าได้ราคาเยอะครับ
ตอนนี้ใช้ พ่อตัวไหน คุมฝูงอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ ใช้มโนก คุมฝูงนะครับเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีอีกตัวตัวสำรองก็คือเจ้าภูตะวัน
มโนงนี่ เป็นลูกพ่อตัวไหนครับแม่ตัวไหนครับ
มโนก มโนกก็คือเป็นลูก ของแม่ลูก ที่อยู่คอกกำนันโป๊ตนะครับแต่ปัจจุบันทราบแล้วว่าแม่ลูกได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับส่วน พ่อคือเจ้าหนุ่ม กำนันโป๊ตนะครับ เจ้าหนุ่มนี้ก็คือเป็นลูกของแม่โหนก แม่โหนกที่เป็นควายเหล่าตะแกะแต่ตอนนี้ อยู่ที่ ฟาร์มควายนาคาเฟ่นะครับ ส่วนแม่ลูกเนี่ย เป็นลูกเจ้าแอเจ้าแอของกำนันแล้วเจ้าแอเป็นใครล่ะเจ้าแอก็คือลูกเจ้าหมูของกำนันโพสนะครับ
และตัวที่สองครับ ที่ใช้คุม ตวงนะครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือเจ้าภูตะวันนะครับ เจ้าภูตะวันเนี่ย เป็นลูกของ มรกตกับลิโพ มรกตเนี่ย แม่ของมรกตก็คือแม่แอวตอริสนะครับแล้วก็ พ่อของมรกตก็คือใหญ่ห้างนาที่มีเชื้อสายทองสุกอยู่ นะครับแล้วก็ ส่วน พ่อมโนก็คือลิโพเนี่ยเป็นลูกของดาวซีพี กับแม่สายอุทัยที่ได้ซื้อมาจากพี่กำนันโพสนะครับ
ตอนนี้เจ้ามโหน่งนี่ ผลงานเนี่ยครับคือมีลูกชาย อยู่หนึ่งตัวเนาะที่ราคาตอนนี้น่าจะแพงที่สุดในประเทศนะครับ
ใช่ครับมโนเนี่ยมี
ผลงานครับ
มีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็ ผลงานที่ค่า ผลงานคือลูกชายเขาค่าตัวแพงที่สุดก็คือ เก้าล้านคือเพชรภูแพง นะครับ
ผลงานเป็นไงบ้างครับเจ้าเพชรภูแพง
เพชรภูแพงเนี่ย ดูผลงานแล้ว ถ่ายทอดพันธุกรรมจาก จากปู่ย่าบรรพบุรุษแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยได้ดีมากเลยครับเพราะว่าเพชรภูแพงเนี่ยเป็นควายที่มีพันธุกรรมควายยักษ์ที่แน่นทั้งตัวเลย เลือดที่เข้มข้นเลยนะครับ ก็ ผลงานของเขาเนี่ย ผมเชื่อเลยว่า พันธุกรรมของเขาจะต้องถ่ายรูปให้เหมือนเป๊ะ ทั้งกระดูกโครงสร้างและก็กล้ามเนื้อนะครับและความหล่อที่ไม่เหมือนใครครับ
แล้วเรื่อง เรื่องรายได้ไงครับ ครูคิดว่าตอนนี้รายได้จากควายเนี่ยเป็นยังไงครับ
รายได้จากควาย ก็
เราเลี้ยงครอบครัวเราอยู่ได้ไหมครับ
คือรายได้ตรงเนี้ยก็คือสบายครับ ก็คือเหมือนว่าเราเราขายควายตัวหนึ่ง จะเหมือนเรามีเงินเดือนให้กับแม่บ้าน หนึ่งเดือน นะครับ หรือมากกว่าหนึ่งเดือนนะครับ อย่างสมมุติ เราขายสองตัวเราก็เหมือนว่าเปรียบเสมือนว่า เราเราแม่บ้านมีรายได้สองเดือน นะครับกับเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น ประมาณสี่หมื่นนะครับถ้าคิดเฉลี่ยนะครับ นี้ ตรงนั้นน่ะเราก็คิดอย่างสมมติเราขายสองตัวน่ะถ้าเราขายได้หลักหมื่นเราก็เหมือนว่าเราได้เงินเดือน หลักหมื่นถ้าเราขายหลักแสนเราก็เฉลี่ยแล้ว ก็ได้เงินเดือนหลักแสนแต่ถ้าเกิดวันใดที่เรายังไม่ได้ขายควายก็นำมาเฉลี่ยแล้วน่าจะไม่ต่ำเดือนละสี่หมื่นสำหรับแม่บ้านนะครับ
อยากให้ครูปรีชาแนะนำมือใหม่หน่อยครับ
ก็ นะครับยังมือใหม่ที่จะเล่นควายนะครับก็ ผมว่าน่าจะขอใช้สูตรของ ลุงติ๊กนะครับลุงติ๊ก ควายใหญ่แห่งอุทัยนะครับที่แกแนะนำมา ว่า ควายอ่ะ แม่เนี่ยหนึ่ง คือต้องอ่างลึกยาว แล้วก็ ทรงตัวดีน้ำนมดี และใส่พ่อควายที่มีสายเลือดพันธุกรรมควายยักษ์แน่นๆเข้าไปลูกจะเกิดมาออกเป็นควายยักษ์แล้วก็จะออกมาเหนือพ่อเหนือแม่นะครับ แล้วก็เราก็จะมี เหมือนว่าถ้าควายควายที่เรา เราซื้อต้นทุนไม่สูงมากเนี่ย แต่เรามาได้ลูกควายยักษ์เนี่ยเราก็จะขายได้ราคาที่มันมันมันดีอะนะครับดีกว่ากว่าที่เราไปเลี้ยงควายเนื้อนะครับ นะครับ
ยังไงวันนี้เดี๋ยวให้คุณครูฝากคอกเบอร์โทรครับให้กับพี่น้องนะครับ
ครับ คอกควายครูปรีชานะครับ ก็คือขอฝากติดตามทาง ทางช่องนะครับ ควายควายไทยร้อยล้านนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด นะครับขอฝากติดตามคอกควายครูปรีชาด้วยนะครับ
มี เฟซบุ๊ก ไหมครับอาจารย์
เฟซบุ๊ก ก็ P R E E C H A S O M L I T นะครับ ครับ เฟซบุ๊ก คอกควายครูปรีชานะครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมไงวันนี้ช่างไฟร้านก็ขอบคุณคุณครูมากนะครับ
ครับผม
เอา